สวัสดีค่ะ อิงจากเพจ Glitter Tarot by Eng นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยที่อิงจะมาสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับการดูไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซี อันนี้ข้อมูลจะเป็นพื้นฐานมากๆก่อนเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ อิงจะเริ่มจากการแนะนำตัวเองว่าอิงเป็นใครมาจากไหน เชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยแล้วหลังจากที่ได้ดูคลิปผ่านมา2คลิปก่อนหน้านี้ ส่วนถัดมานะคะของคลิปอิงจะพูดเกี่ยวกับแนวทางการดูไพ่ของอิงว่า อิงเป็นหมอดูแนวไหน ชอบเกี่ยวกับการทำพิธีไหม ต้องบูชาอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับความเข้าใจขั้นพื้นฐานว่าไพ่ทาโร่คืออะไร เราจะทำงานกับมันอย่างไร ส่วนสุดท้ายเลยของคลิปนี้นะคะ อิงจะพูดเกี่ยวกับการเลือกไพ่ชุดแรกของมือใหม่ทุกคนเลยว่าควรจะใช้ไพ่แบบไหนยังไง นี่อิงมีตัวอย่างตรงนี้ให้ดูแถวนี้เลยนะคะ เริ่มจากส่วนแรกเลยที่อิงเกริ่นเอาไว้เบื้องต้นว่า คนทำคลิปนี้ คนทำแนวนี้เป็นใคร คือชื่ออิงนะคะ อิงดูไพ่มาตั้งแต่อายุ 10 ขวบเป็นครั้งแรกเลย ที่อิงได้จับไพ่ทาโร่ อิงรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ไพ่เนี่ยหยิบให้ดู ภาพแค่นี้เราหยิบออกมา3ใบเราสามารถเล่าเรื่องชีวิตของเขา ตอบสิ่งที่เขาสงสัยได้เป็นฉากๆเลย แล้วส่วนใหญ่มันค่อนข้างตรงและเข้าเป้าด้วย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อิงหันมาศึกษาด้านนี้จริงจัง แต่ตอนนั้นเนี่ยศาสตร์เรื่องไพ่ยังไม่ค่อยดังในเมืองไทยมากนัก ก็จะมีหนังสือสอนดูไพ่อยู่ไม่กี่เล่ม อิงก็ซื้อมาอ่านใช้ไพ่ที่เป็นไพ่แถมกับหนังสือมาใช้ แรกๆทุลักทุเลมาก เพราะว่าดูไม่เป็น เปิดไพ่มาที10ใบปุ๊บ อิงก็จะเปิดหนังสือละ หาความหมาย เปิดไปทายไป เปิดไปทายไป เป็นชั่วโมงค่ะ ยังไม่จบสักดวงหนึ่ง ถึงจุดหนึ่งอิงก็เลยท้อและ ไม่เอาแล้วไม่ดู เก็บไปก่อน แล้วพออิงเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ก็เอากลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้อิงตั้งใจมากว่าฉันจะต้องดูไพ่เป็นให้ได้ ก็เลยไปเสาะแสวงหาหนังสือมาอีกหลายเล่มเลย จนเจอแนวทางที่เราชอบแล้วปรับเป็นแนวทางของเราเองว่าเนี่ยเราอยากจะดูไพ่แบบนี้นะ เราอยากจะเข้าใจมันในรูปแบบนี้ แล้วฝึกเยอะมาก อย่างต่ำก็ต้องมีสัก 200-300 ดวงค่ะ กว่าที่อิงจะกล้าพูดได้ว่าเออฉันดูเป็นแล้วนะ หลังจากที่อิงเริ่มดูเป็นแล้วก็มาทำบล็อกแก๊งเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองมีให้กับคนที่สนใจ ตอนนั้นมีคนติดตามชมกันพอสมควรเลย สัก 5 ปีได้มั้ง 5 ปีหลังจากนั้นก็มีคนแนะนำว่าเออลองไปเปิดเพจดูใน Facebook นะ จะได้ ติดตามง่าย อัปเดตข้อมูลได้ง่าย อิงก็เลยไปสร้าง Facebook เพจชื่อ Glitter Tarot by Eng นะคะ แล้วก็มีคนติดตามมาเรื่อยๆ จากวันแรกจนถึงวันนี้ก็น่าจะมีสัก 10 ปีละที่อิงอยู่จุดนี้ให้ความรู้กับทุกคนที่อยากดูไพ่เป็น หลังจากนั้นอิงก็มีนี่ค่ะ ผลงาน 2 เล่ม ขายในเพจของตัวเอง เป็นหนังสือที่อิงเขียนขึ้นมาเอาจากประสบการณ์ ต้องเรียกว่าเกือบ 20 ปีได้ในการดูไพ่ มาย่อให้เหลือ 2 เล่ม สอนทุกคนว่าการดูไพ่เป็นยังไง มันยากไหม ซึ่งในความคิดอิง มันก็ไม่ได้ยากมาก แต่มันก็ไม่ง่าย มันต้องอาศัยการฝึก อิงย้ำตลอดว่าต้องฝึก ในนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ทำให้เข้าใจง่ายนะคะ มี 2 เล่ม ใครสนใจไปดูรีวิวได้ อิงลงรีวิวหนังสือแต่ละเล่มเอาไว้ใน channel ด้วย หัวข้อถัดมานะคะ ก็คือแนวทางการดูไพ่ของอิงคือยังไง แนวทางก็คืออิงเน้นความง่ายธรรมดา แล้วก็มีความสุขกับการดูไพ่ จะเน้นเสมอว่าไพ่นี่ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราต้องไม่กลัว ถ้ากลัวเราก็จะดูไม่เป็น ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเจอใน channel ของอิงในเพจของอิงก็คือทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ไพ่เป็นเรื่องง่าย เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก เราจับไพ่แล้วเราก็เปิดดูเลย เน้นที่การลงมือปฏิบัติเป็นหลักนะคะ ข้อถัดมาอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจคาใจมือใหม่ทุกคนเลยว่าคนที่จะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เนี่ยคุณสมบัติคืออะไร ควรจะต้องเป็นคนมีเซนส์ไหมจำเป็นไหมว่าจะต้องมีองค์ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวของอิงเองนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าใครเคยเรียนมากับอาจารย์ท่านอื่น หรืออ่านหนังสือเล่มอื่นมาแล้วไม่เหมือนที่อิงพูด ก็ไม่มีใครผิด เน้นว่าเราเชื่อแบบไหนแล้วเรารู้สึกสบายใจที่จะใช้ไพ่เชื่อเล่มไหนแล้วเราจะอยู่กับมันอยู่กับไพ่ได้นานให้ยึดถือความเชื่อนั้นเอาไว้ ฉะนั้นคนแบบไหนคุณสมบัติยังไงถึงจะดูไพ่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนมีเซนส์ไม่ต้องมีพรสวรรค์ก็ดูได้สำคัญคือคุณต้องขยันและฝึก โอเค มันคงปฏิเสธไม่ได้หรอก มันมีคนประเภทที่แบบมีพรสวรรค์มีเซนส์เปิดไพ่มาปุ๊บโอ้ทายได้เลย ภายในหนึ่งคืนเขาทายเป็นอิงเคยเจอคนแบบนั้น เขาก็จะเป็นคนที่สามารถดูไพ่เป็นได้เร็วกว่าเรามากๆ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีเซนส์ไม่มีพรสวรรค์เป็นคนทั่วๆไปเลย อย่างอิงเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เราต้องใช้เวลานานหน่อยในการที่จะดูไพ่เป็น แต่ถ้าเราไปถูกทางหาอาจารย์ถูกคนเจอหนังสือถูกเล่มเราจะเป็นได้เร็วขึ้น ที่สำคัญที่สุดฝึก ฝึก ฝึกตลอดเวลาอดทน ฝึกดูไพ่ให้เยอะที่สุด นั่นคือทางเดียวเลยที่จะทำให้ดูไพ่เป็น ก็สรุปง่ายๆอีกทีหนึ่งว่าไม่จำเป็นต้องมีเซนส์ค่ะ ขอให้เป็นคนขยัน คุณจะดูไพ่เป็นได้ในที่สุดแน่นอน ส่วนถัดมานะคะ การปรับพื้นฐานความเข้าใจก่อนที่จะเริ่มต้นดูไพ่นี่ ไพ่เป็นอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้มันคืออะไร มันเป็นยังไง ไพ่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้มีองค์ ไม่มีวิญญาณ ไม่มีอาถรรพ์ ไม่มีอำนาจดลบันดาล ให้ใครเป็นยังไง ฉะนั้นกฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดที่อิงจะบอกทุกคนเลยก็คือ อย่ากลัวไพ่ ไพ่คือกระดาษเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ อย่าไปกลัวเขา พอเราไม่กลัว เราก็จะกล้าฝึกกล้าดูเขา แล้วเราก็จะเป็นได้เร็วขึ้นนะคะ ส่วนถัดมานะคะ คือทุกคนเนี่ยต้องหาหนังสือ หรือไปโรงเรียนคอร์สต่างๆ เพื่อที่จะปรับพื้นฐานของเรา ต่อให้ โรงเรียนกี่คอร์ส อ่านหนังสือกี่เล่มก็ตาม มันไม่ได้ดูเป็นในทันที มันไม่มีหรอกค่ะที่การันตีว่าเรียนจบปุ๊บดูเป็นปั๊บไม่มีทาง อันนี้คือความเชื่อของอิง อาจจะมีอาจารย์สักคนที่เก่งพอจะทำอย่างนั้นได้ แต่ในความเชื่อของอิงแล้วเท่าที่อิงสัมผัสมา มันไม่อิงว่ายังไม่มีใครน่าจะการันตีได้ว่าเรียนจบปุ๊บดูเป็นปั๊บ แน่นอน ฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าเรียนหรืออ่านหนังสือหรือดูคลิปอิง หรืออ่าน2เล่มที่อิงโชว์เมื่อกี้จบแล้วจะดูเป็นไม่ค่ะ คุณต้องเอามาฝึก ความคาดหวังอีกอย่างที่อิงอยากจะให้ปรับก็คือ เวลาเริ่มต้นดูไพ่ใหม่ๆ โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยได้ไพ่มาปุ๊บ เปิดดูปั๊บ โอ้ยไม่แม่น พอมันไม่แม่นโทษตัวเองละ อาจจะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่ เราเพิ่งเรียนเรายังโยงไพ่ไม่เป็น ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้น แต่อยากให้เข้าใจอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมาจากไพ่ด้วย ไพ่ใหม่เนี่ยเขาก็เหมือนเริ่มต้นเรียนรู้กับเราใหม่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เราฝ่ายเดียว เราต้องเข้าใจไพ่แล้วไพ่ก็ต้องพยายามเข้าใจเราด้วย ต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเราและไพ่ ดังนั้น การที่เราไม่แม่นช่วงแรกๆ ไม่ได้แปลว่าเพราะว่าเราไม่เก่ง ส่วนหนึ่งมาจากไพ่ด้วยค่ะ อย่าท้อ สำคัญก็คือฝึกย้ำอีกทีหนึ่ง ข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการปรับพื้นฐานความเข้าใจก็คือไพ่ทำงานยังไง ไพ่อนาคตได้ยังไง พื้นฐานของมันคืออะไร อิงจะมาตอบตรงนี้นะคะ ก็คือ ไพ่นะคะ มันเป็นกระดาษแล้วเป็นรูป แต่ละรูปเนี่ย มันแทนข้อความความหมายจากจิตใต้สำนึกของเจ้าชะตาหรือคนที่มาดูนั่นเอง ฉะนั้นไพ่จริงๆก็คือเหมือนตัวแทนเป็นสื่อในการพูด ของจิตใต้สำนึก ของอีกฝ่ายหนึ่ง จิตใต้สำนึกคืออะไร อิงไม่อยากมองให้ว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับ เรื่อง ที่สัมผัสไม่ได้อะไรอย่างนี้ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันคือข้อความมันคือจิตนิสัย อุปนิสัยของเราที่ฝังอยู่ข้างในลึกๆ อย่างเช่นยกตัวอย่าง มีคนคนนึงโดนทำร้ายมาตอนเด็กๆ ถึงเขาจะผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว เขาโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่จิตใต้สำนึกอะเขายังอยู่กับสิ่งนั้นยังยึดมันเอาไว้อยู่ เขาก็จะทำให้ คนคนนี้กลัว โดยไม่มีเหตุผลตัวเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องกลัวกลัวเรื่องอะไร บางคนต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อที่จะเข้าใจตัวเองย้อนกลับไปในอดีตไปแก้ไขสิ่งที่อยู่จิตใต้สำนึกจนสุดท้ายถึงจะหายจากอาการหวาดกลัวหรือเครียดเหล่านั้นมาได้ ตัวนี้แหละค่ะจิตใต้สำนึกตัวนี้เนี่ยค่ะที่อิงกำลังพูดถึงว่า เขาพูดออกมาไม่ได้ เราเองก็ไม่เข้าใจเขาไพ่เนี่ยจะช่วย ดึงจิตใต้สำนึกออกมาเป็นรูปธรรมแล้วหมอดูมีหน้าที่ยังไงคะมีหน้าที่แปล ไพ่ภาพเหล่านี้ออกมาเป็นคำพูดให้เจ้าชะตาเข้าใจเข้าใจใครเข้าใจตัวเองนั่นเอง ฉะนั้น มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความเชื่อส่วนตัวของอิงก็คือไพ่ทาโร่ หรือไพ่ออราเคิลเกือบทั้งหมดเลยลึกๆแล้วเนี่ยอิงเชื่อว่ามันไม่ได้เอามาเพื่อทายอนาคต 100% 80% เนี่ยเอามาเพื่อทาย สิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่อยู่ในจิตใจการแก้ไข ปมในใจเจ้าชะตา แล้วสิ่งเหล่านั้นจะส่งผลไปถึงอนาคตหรือบางทีไพ่อาจจะพูดถึงอนาคตคร่าวๆว่าถ้าคุณยังมีจิตใต้สำนึกที่คิดแบบนี้อยู่อนาคตมันจะต้องส่งผลแบบนี้นะ นั่นคือผลพลอยได้รู้สึกตลอดเลยนะว่าการทายอนาคตจากไพ่ทาโร่เนี่ยมันคือผลพลอยได้ หัวใจใจความหลักจริงๆมันคือ การทาย จิตใต้สำนึกกับสิ่งที่จิตใต้สำนึกอยากจะบอกออกมา ฉะนั้น ในการทายไพ่ทาโร่จากประสบการณ์นะคะ ใน10คนเนี่ยจะมีอยู่สัก 7-8 คนเลยแหละที่ไพ่จะทายออกมาเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน ปมปัญหาที่อยู่ในใจปมปัญหาที่มาจากอดีตและวิธีแก้แล้วแทบจะไม่ทายอนาคตเลยฉะนั้นนี่คือพื้นฐานความเข้าใจคร่าวๆอันนี้คือทั้งหมดแล้วถ้าคุณเข้าใจตามที่อิงบอกตรงนี้เราก็จะเริ่มจากจุดเดียวกันแล้วเราก็จะไปที่จุดหมายเดียวกันได้นะคะ ขอเสริมอีกจุดหนึ่งนะคะในเรื่องของการปรับพื้นฐานความเข้าใจ มีข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การรู้ความหมายของไพ่ทาโร่ จำเป็นต้องท่องจำไหมจำเป็นที่จะต้อง รู้พื้นฐาน ตำนานเทพที่อยู่ในรูปไพ่แต่ละใบไหมตรงนี้ขอตอบว่า สำหรับอิงนะคะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ การรู้ตำนานเทพเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการรู้ความหมาย ถ้าเรารู้ความหมายแล้วเราอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมไปอ่านตำนานเทพที่เป็นอยู่ในเนี่ยค่ะ รูปพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเทพนะคะ พอถ้าเรารู้ความหมายของเขาเราจะสามารถตีความไพ่ได้ลึกซึ้งขึ้น แต่สำหรับมือใหม่เบื้องต้นอิงขอแค่ว่ารู้ความหมายไพ่แต่ละใบพอ ถามว่ารู้ความหมายต้องรู้เยอะขนาดไหนต้องท่องเป็นหน้าหน้าไหม ไอความหมายเยอะๆเนี่ยทำหลายคนเลิกดูท้อมา มากมายละ ในแบบของอิงเนี่ย อิงจะเน้นให้ท่องจำความหมายแค่ใจความ1ประโยค ไม่เกิน2ประโยค หลังจากนั้นคุณไปขยายเอาเอง เพราะเวลาเราดูไพ่เนี่ยเราไม่ได้ดูแค่1ใบ เราเปิดมาทีเนี่ยต้องมี1 2 3ใบละ แล้วเราต้องเอาความหมายของทั้ง3ใบมารวมกันให้เป็น1ประโยคเป็น1เรื่องราว ฉะนั้นการรู้ความหมายเป็นหน้าๆเนี่ย มันก็มีประโยชน์แหละ แต่ไม่เท่ากับการที่เรารู้จำให้แม่นๆใจความสั้นๆ แล้วไปขยายเอาตอนที่เจอ ไพ่เหล่านี้ ฉะนั้นอิงลองยกตัวอย่าง ไพ่ใบนี้ หมายถึง ความเป็นอิสระ ความสุข แต่ว่าไม่มีเงินนะ ยากจนเป็นพเนจร การไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่ ใบนี้คืออะไร ใบนี้คือมหาดเล็ก หรือว่าเด็กไม้เท้า ใจความของมันก็คือ การทำงาน เอาจริงอิงไม่ค่อยจำใจความละ เพราะว่าอิงผ่านจุดนั้นมานานมากละ อิงจะมองเลยแล้วอิงก็ทายออกมาเลย ถ้าจะเอาใจความจริงๆตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นเรื่องของ การมีอำนาจ เริ่มต้นมีอำนาจ การ เริ่มการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง โครงการเล็กๆ งานเล็กๆ ประมาณนี้ ใบนี้ก็คือการทำงาน การไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่ การพุ่งไปข้างหน้า การลุย พอ3ใบรวมกัน ถ้าเราทายเรื่องงานก็จะพูดว่าคนนี้ต้องเป็นฟรีแลนซ์แน่นอน เพราะเขาเป็นอิสระไม่อยู่กับใครงาน สมมติเขาเจ้าชะตาถามว่างานแบบไหนเหมาะ กับฉันคะเหมาะกับผมคะ ก็บอกได้เลยว่าคุณควรจะเป็นฟรีแลนซ์ รับงานทีละเล็กทีละน้อย อย่ารับเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ค่อยๆรับ ทอนงานให้สั้นลง แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ คุณเป็นคนทำงานเก่ง แต่จะไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่กับที่ ฉะนั้นเนี่ย ไม่เหมาะกับการนั่งโต๊ะออฟฟิศ มีการ movement มีการเคลื่อนไหวเยอะๆ จะเป็นงานที่ถูกโฉลกกับเจ้าชะตา ถูกจริตถูกความชอบ อ่ะก็ว่าไปประมาณนั้น อันนี้อิงคร่าวๆให้ฟัง เห็นไหมคะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ความหมายยาวๆ เป็นหน้าๆ แต่ต้องรู้ความหมายสั้นๆของแต่ละใบเพื่อที่จะเอามารวมกันเป็นความหมายยาวๆ อีกทีหนึ่ง เอาละมาถึงหัวข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ การเลือกไพ่ชุดแรก สำคัญมากเพราะมันคือก้าวแรกในการเข้าสู่โลกของไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่ คืออะไร นี่ไพ่ทาโร่คือไพ่กองไพ่หน้าตาแบบนี้ นี่เลย ทำไมมันมีหลายแบบ ต้องมีคนเคยสงสัย นี่ก็ไพ่ทาโร่ นี่ก็ไพ่ทาโร่ อันนี้เป็นกล่องของมัน ทุกไพ่เลย พวกนี้คือไพ่ทาโร่หมดเลย มีโครงสร้างเหมือนกันก็คือ มีทั้งหมด 78 ใบ แบ่งเป็นไพ่ชุดใหญ่ 22 ใบ ไพ่ชุดเล็ก 56 ใบ เดี๋ยวอิงจะมาบอกอีกทีนึงว่าชุดใหญ่ชุดเล็กคืออะไร อันนี้เอาคร่าวๆก่อนว่า ทุกอันเนี่ยมี 78 ใบเหมือนกันหมด เดี๋ยวอิงจะเปิดให้ดูข้างในไพ่ใบนี้ 2 อันนี้ก็คือไพ่ทาโร่หมดเลยนะคะ ฉะนั้น ไพ่อันนี้มี The Fool ชุดนี้ก็จะมี The Fool เช่นกัน โอเคได้มาแล้วค่ะ นี่เป็นไพ่ The Fool จาก ทาโรต์2สำรับนะคะ เป็น The Fool เหมือนกันทั้งคู่เลยเห็นไหม อย่างที่บอกไปไพ่ทาโร่หน้าตา ทำไมมันต่างกัน คือหน้าตามันต่างกัน เพราะมันมาจากผู้วาดต่างกัน คอนเซ็ปต์ไพ่ก็จะต่างกัน แต่พื้นฐานโครงสร้างจำนวนไพ่ ชื่อไพ่จะต้องมีเหมือนกันหมดเลย นี่ The Fool ก็คืออะไรคะ คอนเซ็ปต์ของมันก็คือเป็นตัวตลก เห็นไหมเป็นตัวตลก เป็นชายพเนจร แล้วก็จะมีหมาน้อย มีคนที่เกาะแข้งเกาะขาอย่างนี้ คอนเซ็ปต์คร่าวๆจะเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันในรายละเอียด เพื่ออะไรทำไมถึงต่างกัน เพราะว่าบางคนเขาให้ความหมาย The Fool ในรายละเอียดที่แตกต่างกัน เขาก็เลยวาดภาพออกมาเป็นเพื่อสื่อความหมายที่มันต่างกัน ทีนี้ถามว่าแล้วเราควรจะเลือกชุดไหนล่ะในการเป็นชุดเริ่มต้น คิดว่าทุกคนน่าจะพอมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ต้องอันนี้เลยเป็นหน้าตาไพ่ที่เราคุ้นกันที่สุด มันชื่อชุด Rider Waite Smith ชุด Rider Waite Smith เนี่ยก็จะมีหลายแบบอีกเช่นกัน แต่หน้าตาเนี่ยเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ หลายแบบในที่นี้คือขนาดไพ่ ความยาว มีขอบไหมไม่มีขอบ หรือว่าด้านหลังไพ่เป็นลายอะไรสีอะไร เราชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นมาใช้ ชุดแรกยืนยันแนะนำว่าควรจะเป็น Rider Waite Smith นะคะ เพราะอะไร เพราะหน้าตาไพ่มันสื่อความหมายได้ชัด ถ้าคุณสามารถจำความหมายของไพ่พวกนี้ได้ นี่ คุณก็จะ ไปใช้ไพ่ชุดไหนก็ได้แบบไหนก็ได้ อิงชอบชุดนี้นะ อิงเริ่มต้นมาจากชุดนี้เหมือนกัน มันทำให้ พอเรา ถนัดไพ่ชุดนี้จำความหมายได้แล้ว เราเปลี่ยนไปเป็นชุดไหนเนี่ยเราจะไม่สับสน ไพ่ ควรจะมีราคาที่เท่าไหร่ สถานที่ซื้อที่ไหน ไพ่มีตั้งแต่ประมาณ 400-500 ขึ้นไปนะคะ จนถึงเป็นพันเลย อย่างที่อิงมีอยู่เนี่ย ชุดนี้นี่อยู่ประมาณ800 ควรจะหาไพ่ที่มีความหนาบ้างในระดับหนึ่ง แต่อย่าหนามาก หนามากแล้วมันจะสับไพ่ยาก ใช้ยาก ควรจะเป็นไพ่ที่กันน้ำ มือใหม่ อิงแนะนำให้ใช้ไพ่ประมาณสัก 400-500 600 ไม่เกิน 600 ก็พอค่ะ เพราะว่าไพ่ชุดแรกจะเยินมาก เราจะใช้เยอะ เอาไพ่แพงๆ ขอบทองอะไรแบบนี้มา อิงไม่แนะนำ เดี๋ยวเราจะเสียดายไพ่ ชุดนี้อิง ชุดสีทองเนี่ยอิงได้มาที่หลังละ ตอนที่ดูไพ่พอเป็น แล้ว ไพ่ชุดนี้ต้องมีหลักสัก 15 ปีแล้วค่ะ อิงแทบไม่ใช้เลย ห่วงมาก ไพ่ก็เลยใหม่มากเนี่ย สวยสุดๆ มีความทองระยิบระยับ ถ้าจะใช้อิงก็จะไปให้เจ้าชะตาจับไพ่เลย อิงเป็นคนสับไพ่อะไรทุกอย่างให้หมด อย่ามาแตะตัวนี้ ไพ่ชุดนี้อิงห่วงมาก อ๋อลืมบอกตัวนี้รู้สึกจะประมาณ900ถ้ายังจำไม่ผิดมันราคาตั้ง15 ปีที่แล้วอะทุกวันนี้ก็น่าจะแพงกว่านั้น แล้วชุดนี้ล่าสุดที่ได้มาไม่กล้าแม้กระทั่งจะดูตัวเองเอามาไว้แบบตั้งโชว์ชอบมาก ใบนี้ชุดนี้แพงมากอิงได้มา 2,000 กลางๆจริงๆเขาขายกันอยู่ที่ 2,000 ปลายๆแต่ด้วยความอนุเคราะห์ของแอป ไปแย่งโค้ดลดราคาเขามาได้ <laughs> นั่งกดตอนเที่ยงคืนได้ลดไปอีกประมาณ200 บาท250ใช่ๆลดไปก็250ชุดนี้ไม่ควรนะคะมือใหม่ยังไม่ควรแพงมาก เดี๋ยวจะพังเราควรเริ่มต้นกับไพ่ประมาณนี้500 600ไม่ควรเกินนี้ ส่วนสถานที่ซื้อนะคะก็อย่างที่อิงบอกไปเมื่อสักครู่มีในแอปต่างๆมีขายออนไลน์ตอนนี้หาง่ายสมัยก่อนมีแต่ขายในเอเชียบุ๊ก โอ้โหแพงเห็นไพ่แล้วปาดเหงื่อแต่ละชุดแพงมาก เคยไปสั่งให้เขานำเข้ามาด้วยที่ต้องรอของ2 อาทิตย์มาถึงไม่ใช่ไพ่ชุดที่ฉันสั่งด้วยแต่ก็ต้องเอา อะไรกันนี่มีความเครียดเบาๆตอนนี้เรามีทางเลือกแล้วก็ เลือกไพ่ดีๆแต่ยังไงก็ต้องมีอันนี้ยืนพื้นแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบทางนี้ เรามาทางนี้ได้ละค่อยไปสั่งไพ่ที่เป็นแฟนซีภาพสวยๆเหล่านี้อีกทีหนึ่ง อย่าลืมขอย้ำหัวข้อเดิมที่เคยพูดไปอีกครั้งหนึ่งว่าไพ่ใหม่มันยังไม่แม่นนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวอิงว่าทุกครั้งที่อิงซื้อไพ่ใหม่มาแล้วอิงลองเปิดทายคำถามแรกๆเลย ส่วนใหญ่อิงจะฝึกจากการ ทายไพ่ประจำตัวเอง เดี๋ยวอิงไว้จะทำคลิปอีกทีนึงนะคะว่าไพ่ประจำตัวคืออะไร อิงจะใช้วิธีนี้ในการดูว่าไพ่มีของมาหรือยัง คำว่ามีของคืออะไรมีของคือ เปิดปุ๊บทายแม่นเลยไหมส่วนใหญ่ ไพ่ทาโร่นี้ไม่มีนะอิงมีไพ่ซื้อไพ่มาสัก 7-8 ชุด9 ชุดได้แล้วมั้งไม่มีอันไหนเลยที่มาถึงแล้วมีของ คือมันมาถึงแล้วยังทายไม่แม่นนะคะยังทายอะไรไม่ค่อยได้ ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งเดือน2 เดือนเขาถึงจะเริ่มทายได้ละ สัก6 เดือนเขาจะนิ่งละมีนิสัยมี วิธีการทายภาษาทายส่วนตัวอันนี้เป็นความเชื่อของอิงเองอีกเพราะว่าหมอดูบางคนก็ไม่ใช่แนวแบบอิงเขาจะมองว่าไพ่แต่ละชุดไม่มีนิสัยไม่มีตัวตนเป็นเราที่เป็นคนทายแต่สำหรับอิงแล้วเนี่ยที่อิงสัมผัสไพ่ของอิงมาหลายๆชุดอิงจะรู้สึกว่า ไพ่แต่ละชุด เขามีภาษาไม่เหมือนกันนะเขาจะแตกต่างกันในรายละเอียด บางชุดก็จะชอบทายแบบไพ่แรงๆเปิดแต่ไพ่ชุดใหญ่มานู่นนี่บาง ชุดก็ไม่ได้ใช้ภาษาแรงๆพูดซอฟต์ๆอิงก็เลย ตกผลึกความรู้ตัวเองว่าเขาต่างกันนะต่อให้เป็นหน้าไพ่ภาพเหมือนกันก็ตามเขาก็ต่างกันนะคะเพราะมันมีช่วงที่อิงมีไพ่เนี่ย Rider Waite Smith 2-3 สำรับ เขาก็ไม่เหมือนกันนะ2-3 สำรับนั้นเอางี้ตรงนี้แต่ละคนไปศึกษาฝึกแล้วสังเกตดูกันเองไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนอิงก็ได้ค่ะต้องมีคนสงสัย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ไพ่มีของแล้ว อย่างที่บอกเดี๋ยวอิงไว้จะทำคลิปละเอียดเรื่องนี้อีกทีนึง แต่คร่าวๆในคลิปนี้ก็คือ พอเราถ่ายแล้วมันเข้าเขามันแม่น เรามาเปิดแล้วเขามีไพ่ประจำตัวเราขึ้นมา เวลาอิงไปดูหมอดูท่านอื่น อิงไม่ได้ดูตัวเองดวงตัวเองตลอดเวลานะ อิงก็ไปดูดวงหมอดูท่านอื่นเหมือนกัน อิงจะดูว่าไพ่เขา ทายดวงอิงได้ไหมจากการที่อิงหยิบไพ่เขามาเนี่ยใน10ใบที่อิงเปิดออกมาเนี่ยมันต้องมีไพ่ประจำตัวอิง อย่างน้อยใบ2ใบแล้วก็เป็นอย่างนั้นแทบทุกครั้งเลยนะคะ จนเราคิดว่าอีไพ่ใบนี้มันมี3ใบในสำรับหรือเปล่า ถ้าเกิดเปิดมาแล้วมีเนี่ยอิงก็จะรู้สึกว่าโอเค สิ่งที่หมอดูท่านนี้กำลังจะทายออกมาอิงจะเชื่อได้นะเพราะว่าไพ่เขาสื่อถึงอิงได้ เอาล่ะค่ะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วการบ้านหรือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ไปฝึก ทำกันนะคะก็คือลองทำอะไรสับไพ่ สับมือไหนดีทั้งเจ้าชะตาทั้งหมอดูเลยอิงจะแนะนำให้ใช้วิธีสับ ข้างที่ไม่ถนัดคือเอาข้างที่เราถนัดเนี่ยข้างที่เราเขียนหนังสือเป็นฝั่งที่ถือ ข้างที่ไม่ถนัดเป็นข้างที่ดึงออกมาบางคนเขาก็บอกว่าเพื่อให้จิตใต้สำนึกพลังของเราเนี่ยผ่านจากมือ ไปสู่ไพ่ แต่ความเชื่อของอิงก็คือ มันทำให้เรามีสมาธิเพราะเราจะต้องตั้งใจสับพอเราตั้งใจสับ เพราะว่าเราไม่ถนัดไงคะเราก็จะมีสมาธิ ใจเราจะนิ่งแล้วเราก็จะโฟกัสจดจ่ออยู่กับการทำนายทั้ง เจ้าชะตาและหมอดูเลย ลองฝึกสับดู ให้คล่องในระดับหนึ่งไม่ใช่สับไปไพ่หล่นไปสับไปไพ่หล่นไปแบบนั้นไม่เอา นี่คือพื้นฐานเบื้องต้นเลยที่ควรจะทำ ไพ่ใหม่ใครเสียดายมีทางเลือกนะคะ บางคนไม่อยากสับแบบที่อิงสับเมื่อสักครู่เพราะว่ามันจะเกิด รอยเสียดสีไพ่เป็นขนแมวเราสามารถใช้วิธีการสับแบบนี้ได้ จึง แบ่งเป็น2กองแล้วก็ สลับกันลงมา มันจะดูไม่ถนัดหน่อยนะมันก็ work อยู่นะ ทำสัก 2-3 ทีนะคะ เวลาปล่อยไพ่ลงมาไม่ต้องดัดให้ไพ่งอเหมือนป๊อกเด้งนะ <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นไพ่งอเสียดายของเราไม่ได้เป็นเจ้ามือเราเป็นหมอดูเราแค่ นี่ทิ้งมันลงอย่างนี้สัก 2-3 รอบก็ถือว่าโอเคละ การบ้านอีกอันหนึ่งก็คือการฝึกกรีดให้ ไพ่ใหม่กรีดยากค่ะไม่ต้องห่วงกรีดยังไงก็ไม่สวยไพ่เก่าๆเองจะกรีดสวยกว่าฉะนั้นออกตัวไว้ก่อนว่าอาจจะกรีดไม่สวย อ่ะลองใช้มือข้างไหนก็ได้ทุกคนอยากเขาจะใช้มือข้างที่ถนัดกันแต่มือข้างนี้อิงมีติดอุปกรณ์แถวนี้อยู่อิงเลยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดก่อน กรีดปรืดนี่ ไม่จำเป็นต้องสวยมากจุดประสงค์คือให้ เจ้าชะตาสามารถเลือกหยิบไพ่ได้ทุกใบ แต่การกรีดสวยมันก็ทำให้เราดูโปรนะ เป็นหลักการปฏิบัติพื้นฐานเลยที่หมอดูทุกท่านควรจะต้องฝึกเอาไว้คือการสับไพ่ การกรีดไพ่ ทำสองอย่างนี้ให้คล่องเพราะเราจะต้องใช้มันไปตลอด โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คอยติดตามอิงจากในเพจ Glitter Tarot by Eng นะคะ จะได้รู้ว่าคลิปหน้าอิงอัพเมื่อไหร่ แล้วก็จะอัพเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร อย่าลืม Subscribe Channel นี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจหนังสือ เดี๋ยวอิงจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิป ตามไปช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืม คอมเมนต์ Subscribe ตามไปที่เพจกดไลค์กัน ขอบคุณมากเลยนะคะ